สวัสดีพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้เอกบูรพาก็ จะพามารับชมวัตถุมงคล อีกเช่นเคยนะครับ โดยวัตถุมงคลในวันนี้นะครับ ก็ จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อคูณแล้วก็หลวงพ่อจอยนะครับ พร้อมแล้วก็จะพาพี่ๆมารับชมกันเลยนะครับ โดยเหรียญในวันนี้นะครับเหรียญแรกนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจอยนะครับ ชินวังโสนะครับ โดยเหรียญรุ่นนี้นะครับก็เป็นเหรียญรุ่นคู่บารมีเสาห้า ออกปี 2537 นะครับ นี่นะครับ โดยหลวงพ่อจอยนะครับ ท่านก็เป็น ถือได้ว่าเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณอีกหนึ่งรูปนะครับ ท่านก็เป็นเจ้าวาดวัดโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะครับ ท่านก็เป็น พระ อีกหนึ่งรูปนะครับ ที่มีจริยวัตรอันงดงามนะครับ แล้วก็เหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญพิธีเสาห้านะครับ แล้วก็ได้ทำการ พิธีพุทธาเทวาภิเษกนะครับปลุกเสกร่วมกับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ นี่นะครับในเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับในด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะเขียนว่าคู่บารมีเสาห้านะครับ สร้างกุฏิสงฆ์วัดโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่มีพิธี พุทธาเทวาภิเษกที่เข้มขลังนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ หลวงพ่อคูณมา ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับนี่นะครับเป็น รุ่น คู่บารมีเสาห้านะครับ เป็นชื่อรุ่นเลยนะครับ เนื่องจากหลวงพ่อคูณกับหลวงพ่อจอยนะครับ ปลุกเสกร่วมกันนะครับ ในเหรียญพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ โดยราคาเช่าหานะครับก็ ยัง ไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ยังถือว่าเป็นพระดีหลักร้อยอยู่นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ รับชมเหรียญนี้แล้วนะครับ ชื่นชอบอยากได้ไว้บูชานะครับ ทางเอกบูรพาก็ แบ่งปันให้นะครับ ติดต่อทักไลน์แอดกันมาได้นะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันสักนิดนะครับ นี่ครับในด้านหน้าเหรียญนะครับ ใบหน้าแววตาหลวงพ่อจอยนะครับ หูเหรียญด้านบนนะครับ ขอบข้างนะครับ อันนี้ องค์นี้นะครับก็ จะมีจมูกโดนหน่อยหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นธรรมชาติของ พระเหรียญนะครับ ที่มีโอกาสที่จะจมูก ยุบได้นะครับ ในพระเหรียญนะครับ นี่ครับด้านล่างก็ มีการต่อโค้ดไว้นะครับ โคดหนักนะครับ ด้านล่างก็หลวงพ่อจอยนะครับ ชินวโสนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับก็ หูเจาะปิ้นธรรมชาตินะครับนี่นะครับ รุ่น คู่บารมีเสาห้านะครับ นี่ครับ สร้างกุฏิสงฆ์วัดโนนไทยนะครับ ปี2537นะครับ นครราชสีมานะครับ นี่นะครับก็ ถือได้ว่าเป็น เหรียญสวย พิธีดีอีกหนึ่งเหรียญแล้วกันนะครับแล้วก็ราคา เช่าหาก็หลักร้อยเท่านั้นนะครับถ้าพี่ๆชื่นชอบนะครับเอกบุรพาแบ่งปันให้350 บาทนะครับทักกันมาได้นะครับในเหรียญรุ่นนี้ หลวงพ่อจอยวัดโนนไทย นะครับ ส่วนเหรียญต่อไปนะครับที่จะนำมาให้รับชมวันนี้นะครับก็เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ โดยเหรียญรุ่นนี้นะครับก็เป็นเหรียญที่ ออกที่วัดหนองบัวรองปี 2548 นะครับ นี่ครับ ทางกองบัญชาการทหารสูงสุดนะครับเป็นผู้ขอจัดสร้างนะครับ โดยเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ ทำการขอจัดสร้างนะครับเพื่อนำรายได้นะครับแล้วก็ พระเครื่องนี้นะชุดนี้นะครับนำไปแจก ทหารตำรวจและพลเรือน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ นี่นะครับ โดยด้านหน้าเหรียญนะครับก็จะเป็น รูปหลวงพ่อคูณนะครับนั่งขัดสมาธินะครับ นี่นะครับ ด้านล่างเขียนว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ มีการต่อโค้ดนะครับโดยโค้ดนี้นะครับก็เป็นโค้ดกองบัญชาการทหารสูงสุดนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้ก็เป็น เนื้อทองแดงนะครับ ในด้านหลังนะครับก็เขียนว่าวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับรุ่นสร้างบารมี 2548 นะครับ นี่นะครับก็ พระเครื่องรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นพระเครื่องที่มี การจัดสร้างชัดเจนนะครับแล้วก็พิธีพุทธาเทวาภิเษกที่ เข้มขลังอีกหนึ่งรุ่นนะครับแล้วก็ จัดสร้างเพื่อแจก ทหารตำรวจ พลเรือน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะครับในรุ่นนี้นะครับ นี่ก็จะถือว่าเป็นพระดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับแล้วก็ราคาก็ยังไม่ ได้แพงนะครับก็ยังเป็นพระหลักร้อยเท่านั้นนะครับ โดยนี้นะครับผมก็มี มาให้พี่ๆได้รับชมกัน2เหรียญนะครับ นี่นะครับ ก็มีความสวยงามนะครับเหรียญนี้ก็ยังมีติดลุงๆนะครับ แล้วก็คราบดำๆนี้ก็เกิดจากเนื้อโลหะนะครับได้สัมผัสอากาศนะครับ โดย2เหรียญนี้นะครับก็ มีมาพร้อมกล่องนะครับเป็นกล่องแท้เดิมมาเลยนะครับนี่นะครับ กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สร้างบารมีครับ สร้างมอบทหารตำรวจชายแดนนะครับตำรวจพลเรือน3จังหวัดชายแดนนะครับ นี่นะครับเป็นกล่องนะครับ นี่นะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับคมชัดนะครับหลวงพ่อคูณนะครับ พื้นผิวเหรียญสวยงามนะครับมีโค้ด กองบัญชาการทหารสูงสุดนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของด้านหลังเหรียญนะครับ วัดบันไลนะครับด่านขุนทด นี่หูเหรียญนะครับ พื้นผิวเหรียญก็ยังติดลุ้งอยู่นะครับ นี่นะครับ 2548 นะครับในเหรียญนี้นะครับ นี่ครับมีแวววาววิ้งวับนะครับยัง ผิวยังติดลุ้งอยู่นะครับ นี่ครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับก็ เป็นเหรียญรุ่นเดียวกันนะครับ พื้นผิวก็ยังมีความแวววาวนะครับสวยงามอยู่นะครับแล้วก็จะมีคราบดำๆ เนื่องจาก เนื้อโลหะนะครับได้สัมผัสอากาศนะครับก็จะทำให้เกิด คราบแบบนี้เกิดขึ้นนะครับเป็นธรรมชาติของ พระเหรียญนะครับ นี่นะครับส่องที่ใบหน้าแววตาหลวงพ่อนะครับในตัวเหรียญนะครับ นี่นะครับโค้ดกองบัญชาการทหารสูงสุดนะครับ นะครับ ก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณหลวงพ่อจอยนะครับ ถ้าพี่ๆชื่นชอบนะครับ อยากได้แบ่งปันไว้บูชานะครับใน3เหรียญนี้นะครับก็ แอดไลน์ทักมาได้นะครับ เอกบูรพาแบ่งปันในราคา350 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ รับประกันพระแท้นะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับก็ฝากกด ติดตามช่องเอกบูรพาไว้ด้วยนะครับในครั้งหน้าผมจะนำวัตถุมงคลรุ่นใดมา ให้พี่ๆได้รับชมกันอีกก็ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ